ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนจารุสรบำรุง สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูคอสนางสาวพรสกุลบุตราค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในหน่วยฤดูหนาวค่ะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะไปเรียนก็คือเรื่อง การรักษาสุขภาพนะคะ ไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาว
วันที่สี่นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาสุขภาพค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ สภาพอากาศในฤดูหนาวอาจจะทำให้เราเป็นหวัดได้ค่ะ ดังนั้นเด็กๆต้องรู้จักการรักษาสุขภาพของตนเองในฤดูหนาวค่ะ เช่น สวมใส่เสื้อผ้าแขนยาว หนา แล้วก็อบอุ่นค่ะ อาจจะมีผ้าพันคอ หมวก ถุงเท้า ถุงมือ ด้วยนะคะเด็กๆเพื่อป้องกันอากาศที่หนาวเย็นค่ะ และร่างกายของเราจะได้แข็งแรงไม่เจ็บป่วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ อากาศหนาวเด็กๆต้องใส่เสื้อแขนยาวหนาๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าค่ะ บ๊ายบาย